ค่ะมาติดตามข่าวกันต่อนะคะ มีประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาคือทั่วประเทศนะคะที่จะมีฝนตกหนักช่วงวันที่
ครับ
ห้า ถึง สิบ มิถุนายนนี้นะคะ แน่นอนว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยช่วงที่ฝนตกหนักมากนะคะ หนักกว่าปกติถึง สอง เท่าคุณรัฐวุฒิทำให้น้ำรอการระบายนานกว่าปกติ
ครับ อา
ปัญหาหนึ่งที่เราเห็นกันเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของการทิ้งขยะ
ใช่ครับ
เรื่องของการทิ้งขยะอันนี้เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทางกทมเองเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้ร่วมกันมีจิตสำนึก เท่านั้นไม่พอคุณรัฐวุฒิจะ
เชิญชวนอย่างเดียวแล้วมันยังมีโซฟาอยู่ครับ
ไม่ คุณดูดิเชิญชวนกันขนาดนี้
เพราะฉะนั้นมันต้องใช้มาตรการทางกฎหมายต้องปรับต้องเอาจริงเอาจังเลย
ถูกต้องค่ะถูกต้องเราจะไปคุยเรื่องนี้นะคะรวมถึงแผนการรับมือฝนที่จะตกหนักในช่วง ห้าถึงสิบ มิถุนายนนี้ว่ากทมเตรียมความพร้อมอย่างไรนะคะกับท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณจักรพันธ์ผิวงามตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านครับ เอ๊ะสัญญาณของท่านมีปัญหาไหมฮะ เหมือนเสียงจะขาดขาดไปนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลองให้
เดี๋ยวให้ทีมอ่าได้ทีมงานต่อใหม่
ทีมงานติดต่ออีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นกันว่ามันมีขยะมากองอยู่ที่คลองระบายน้ำปีนี้มีโซฟาสีแสดสี
อืม ค่ะ
shocking pink ใช่ไหมฮะ เป็นเก้าอี้อ่ะเก้าอี้
มีหลายสีอะคุณ
อ่า
อืม
แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็พยายามที่จะเก็บกันอย่างเต็มที่
ค่ะ
อย่ากระนั้นเลยขอความร่วมมือคือส่วนหนึ่งเอาล่ะทำด้วยความสมัครใจแต่ถ้ายังมีคนที่ไม่ให้ความร่วมมือ
อือฮึ อืมมันก็ม
มันก็ต้องมีมาตรการในการที่จะลงโทษตามกฎหมายด้วย
ี แล้วถามจริงๆอะไอ้กล่องโฟมอะทิ้งลงน้ำแบบนี้ได้จริงๆเหรอคุณรัฐวุฒิ
ไม่ได้ขนาดอยู่ในดินมันยังไม่ย่อยสลายเลยคุณ
มันทิ้งอย่างนี้ได้จริงเหรอโอ้ตายแล้ว
นะฮะ
อ่านะคะตอนนี้คุณจักรพันธ์ผิวงามอยู่ในสายแล้วนะคะเราจะไปพูดคุยกับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกันค่ะคุณจักรพันธ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะได้ยินชัดเจนนะคะ ค่ะ คุณจักรพันธ์คะค่ะเอาสอบถามเลยค่ะเรื่องของพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยเกี่ยวกับเรื่องของการจะจับจะปรับผู้ที่ทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองตรงนี้ให้อธิบายให้เห็นภาพหน่อยค่ะ
ครับ ในกรณีตามพรบรักษาความสะอาด สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยนะครับ
ค่ะ
กฎหมายเนี่ยระบุไว้ว่าถ้าเกิดในกรณีตามมาตรา สามสิบสาม นะครับ ถ้าเกิดในกรณีเราทิ้งขยะลงไปในลำน้ำคูคลองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะทุ่งถูกปรับเนี่ยนะครับ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
อือฮึ
นะครับ นั่นคือเป็นกฎหมายที่เขียนไว้ตามพรบรักษาความสะอาด สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
ครับ
นะครับ ซึ่งมีมานานแล้วล่ะนะครับ ครับ
อ่าแต่ตอนนี้เราก็จะเอามาบังคับใช้อย่างจริงจังใช่ไหมครับ
ครับ ในส่วนของการบังคับใช้เนี่ยนะครับ ความจริงแล้วในกรุงเทพมหานครนี่มีการบังคับใช้อยู่เพียงแต่ว่าระเบียบนะครับที่กรุงเทพมหานครจะออกมาเนี่ย
ครับ
ก็คือจะให้รางวัลกับผู้ที่นำจับได้ด้วยหมายความว่าถ
อืม
อ่าฮะ
้าเกิดในกรณีมีท่านใดก็ตามนะครับทิ้งขยะลงไปในลำน้ำคูคลองนะครับแล้วก็มีหลักฐานข้อมูลนะครับซึ่งสามารถที่จะชี้นำไปได้ว่าท่านนั้นนะครับเป็นผู้ทิ้งขยะลงไปในลำน้ำคูคลองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คนที่สามารถที่จะ ส่งข้อมูลเพื่อไปนำจับเริ่มแล้วก็เสียค่าปรับนะครับคนที่นำจับเนี่ยจะได้ค่า รางวัลนำจับครึ่งหนึ่งของค่าปรับนะครับที่กรุงเทพมหานครปรับกับผู้ที่ทิ้งขยะลงไปในลำน้ำคูคลองนะครับครับ
อ๋อฮะ
ค่ะ
ครับเรียกได้ว่าใครที่บ้านอยู่แถวแถวละแวกแม่น้ำลำคลองอะไรต่างๆเตรียมกล้องโทรศัพท์มือถือนี่แหละฮะเห็นใครทิ้งปุ๊บถ่ายรูปแล้วส่งไปที่ไหนอะไรยังไงฮะ
ครับ
หลักฐานพวกนี้
ก็เดี๋ยว ตอนนี้นะครับระเบียบเนี่ยนะครับได้ผ่านแล้วได้ได้ได้ผ่านมาจากสำนักงานกฎหมายและคดีแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผมมั่นใจว่าในสัปดาห์นี้นะครับ กรุงเทพมหานครเนี่ยจะบอกขั้นตอนวิธีการนะครับ
ครับ
และแจ้งให้สื่อมวลชนทราบว่าจะมีขั้นตอนอย่างไรนะครับแจ้งทางไหนวิธีการอะไรนะครับที่ว่าภายในวันศุกร์นี้จะเรียบร้อยนะครับและ
ฮะ
ค่ะ
อ่า
สามารถที่จะแจ้งให้สื่อมวลชนได้ทราบทั่วไปเพื่อจะได้ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนทราบต่อไปนะครับครับ
อันนี้เฉพาะทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองหรือเปล่าคะรวมถึงทิ้งในที่สาธารณะทั่วไปด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ฮะระเบียบตัวนี้นะครับแม้กระทั่งนะครับทิ้งขยะลงที่ที่สาธารณะก็ สามารถที่จะ ได้รับเงินรางวัลถ้าเกิดเป็นผู้นำจับหรือว่าแม้จะจอดมอเตอร์ไซค์บนทางเท้าก็สามารถใช้ระเบียบตัวนี้นะครับเพื่อจะขอรางวัลนำจับได้ด้วยนะครับครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อครับครับครับแล้วในเรื่องของการเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับฝนหนักในระลอกนี้เป็นยังไงบ้างครับ
กรุงเทพมหานครนะครับมีการเตรียมความพร้อมนะครับตั้งแต่ต้นปีงบประมาณอยู่แล้วคือตั้งแต่ต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับการเตรียมความพร้อมของเราคือตั้งแต่ตั้งแต่การดูแล นะครับท่อระบายน้ำนะครับล้างท่อระบายน้ำทำความสะอาดคูคลองซึ่งท่อระบายน้ำเนี่ยความยาวทั้งหมดเนี่ย หกพันสี่ร้อย กิโลเมตร คูคลองนะครับ สองพันสามร้อย กิโลเมตรนะครับการเก็บขยะการเปิดทางน้ำไหลนะครับในขณะเดียวกันนะครับเราก็จะมีการ ดูแลสถานีสูบน้ำบ่อสูบประตูระบายน้ำเนี่ยซึ่งมีทั้งหมดอยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบเก้าแห่ง นะครับเพื่อมีความพร้อมใช้งานนะครับในขณะเดียวกันแก้มลิงที่เรามีอยู่
ครับ
ยี่สิบห้า แห่งนะครับสามารถรองรับน้ำได้สิบสามลูกบาศก์ เมตรนะครับเราก็มีการพัฒนาปรับปรุงเพื่อให้สามารถรองรับได้เครื่องสูบน้ำ
ครับ
สองพันห้าร้อย เครื่องและแน่นอนที่สุดครับเราก็มีการเตรียมความพร้อมของ บุคลากรที่จะต้องช่วยกันป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังจะมีหน่วยเบสนะครับซึ่งหน่วยหนึ่งเนี่ยจะมีบุคลากรประมาณ ห้าถึงสิบ คนเนี่ยเพื่อลงพื้นที่
ครับ
นะครับก่อนที่จะมีปัญหาเรื่องฝนตกนะครับในพื้นที่ต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากว่ากรุงเทพมหานครนะครับมี เรดาร์นะครับซึ่งสามารถตรวจวัดได้ว่า ล่วงหน้าประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับจะมีกลุ่มฝนเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ใดของกรุงเทพมหานครตรงเขตไหน
ครับ
ค่ะ
นะครับสำนักการระบายน้ำเนี่ยก็จะสร้างจะแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับสำเป็นสำนักงานเขตนะครับสำนักโยธานะครับสำนักป้องกันภัยสำนักเทศกิจนะครับเพื่อจะได้ลงพื้นที่นะครับดูแลพื้นที่เนี่ยก่อนที่เมฆฝนหรือกลุ่มฝนเนี่ยจะเข้ามาในพื้นที่ซึ่งเราเนี่ยมีการทำงานเตรียมความพร้อมเนี่ยนะครับก่อนฝนตกอยู่แล้วทุกครั้งนะครับ
ค่ะค่ะ
อ่าครับ
คุณจักรพันธ์คะมีเอ่อ เอส เอ็ม เอส จากทางบ้านส่งมา อันนี้เป็นการเสนอนะคะว่า เอ๊ะ ดีไหมคะ ควรจะมี Big Cleaning Day ให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันทำความสะอาดบ้านเรือนของตัวเอง รวมถึงบริเวณที่อยู่อาศัยของตัวเอง อาจจะเดือนละครั้ง สาม เดือนครั้งหรืออะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นข้อเสนอน่าสนใจไหมคะ
ครับเอ่อเรื่องนี้นะครับความจริงแล้วเนี่ยเป็นโครงการ สำคัญเลยของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
นะครับท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับซึ่งโครงการนี้นะครับท่าน ท่านเริ่มทำมาเนี่ยตั้งแต่ท่านมารับตำแหน่งเมื่อประมาณเดือนเอ่อเดือนตุลาคมนะครับทุกวันนี้นะครับกรุงเทพมหานครเองเนี่ยโดยสำนักงานเขตทั้งห้าสิบเขตนะครับได้มีการทำความสะอาดตั้งแต่ถนน
ค่ะ อืม
นะครับทางเท้านะครับมีการทำความสะอาดท่อระบายน้ำนะครับคูคลองนะครับซึ่งเราเนี่ยทำอยู่แล้วเป็นประจำนะครับแทบเรียกว่าทุกสัปดาห์เลยแต่เพียงแต่ว่าการทำงานของเราเนี่ยกระจายไปทั่วพื้นที่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในกรณีการทำงานเรื่องดังกล่าวนะครับประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางราชการนะครับอย่างน้อยที่สุดนะครับถ้าทำความสะอาดนะครับเก็บขยะนะครับดูแลเรื่องระบบการระบายน้ำเฉพาะที่อยู่ตรงหน้าบ้านของท่านเองได้เนี่ยก็
ครับ
ค่ะ
จะมีการช่วยป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังเนี่ยในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยได้ส่วนหนึ่งกัน
อ่าครับ
ค่ะ
นะครับ
ชัดเจนครับช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับขอบพระคุณครับท่านรองครับ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเอาละเดี๋ยวอยากจะได้รางวัลรอภายในสัปดาห์นี้จะมีความชัดเจนว่าจะต้องส่งภาพไปที่ไหนยังไง
สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณ แล้วคุณคิดดูนะ เราจะต้องไปถ่ายภาพเขาอย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วถ้าเกิดเขาหันมาเห็นเรา
อ่า
แล้วเขามาไล่ล่าเราทำไง
แอบสิฮะแอบดูแอบดู
เอ๊ะ เป็นการละเมิดสิทธิ์ไหม
ไม่ฮะ
ไม่นะ
ไม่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 ได้เอาภาพไปลงโซเชียลอะไรแต่ว่าส่งเจ้าหน้าที่ว่าคนนี้ทำผิดนะ
เออเอาภาพมาส่งเจ้าหน้าที่ มันก็ต้องเป็นภาพบันทึกภาพอย่างเดียวนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นหลักฐานว่าแบบเราเห็นค่ะ
ฮะ
แต่เราไม่มีหลักฐานไปโชว์
ไม่ได้ไงมันก็ใส่ร้ายมันพิสูจน์ไม่ได้นะครับ
อ่ะ
เอาละนอกจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเนี่ยเจอกันหนักหลายพื้นที่นะครับที่นครสวรรค์ฝนตกหนักติดต่อกันมาก็ต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่ม
ค่ะ
ไม่ให้น้ำมันทะลักเข้าไปท่วมในพื้นที่ทางการเกษตรจนได้รับความเสียหายเนี่ยนะครับตอนนี้ทั้งชาวบ้านเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ตำบลวังมหากรอยู่ในอำเภอท่าตะโกต้องช่วยกันรวมตัวกันแล้วก็เฝ้าสังเกตระดับน้ำที่กำลังเอ่อล้นคลองเข้ามาท่วมนาข้าวในพื้นที่อย่างต่อเนื่องฝนที่นั่นตกติดต่อกันมาสามวัน
อืม
ทำให้มีน้ำสะสมหลากเข้าท่วมนาข้าวเป็นพันไร่แล้วนะครับระดับน้ำก็สูงประมาณแปดสิบเซนติเมตรแล้วก็ล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวก็บอกว่าระดับน้ำมันยังเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง คาดว่าถ้าหากระดับน้ำยังเป็นแบบนี้อยู่นาข้าวทั้งหมดจะถูกน้ำท่วมจนเสียหายแน่นอนครับ
ค่ะส่วนที่ชัยนาทนะคะที่เขื่อนเจ้าพระยาตำบลบางหลวงอำเภอสัพพยามีการเพิ่มการระบายน้ำเป็น เจ็ดร้อยสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจากเดิมเนี่ย หกร้อยเก้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะทั้งนี้เพื่อเป็นการพร่องน้ำเตรียมรับสถานการณ์ฝนตกชุกและน้ำป่าไหลหลากทางภาคเหนือทำให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาตั้งแต่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทลงไปจนถึงจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดอ่างทองและจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีระดับน้ำเพิ่มขึ้นอีก ห้าถึงสิบ เซนติเมตรค่ะ
ครับ ส่วนที่ภาคใต้สุราษฎร์ธานีเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวบอกว่ามีฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นระยะระยะนะครับทั้งหนักทั้งเบาสลับกันไปท้องฟ้าปิด เพราะฉะนั้นการเดินทางเป็นไปด้วยความยากลำบากโดยเฉพาะน้องๆนักเรียนเนี่ยนะครับที่ต้องเดินทางไปโรงเรียนตอนเช้าๆต้องร่มต้องเสื้อกันฝนในการป้องกันไม่ให้ตัวเปียกไปเข้าห้องเรียนเพราะมันตกหนักมากจริงๆแล้วก็อีกหลายพื้นที่เนี่ยนะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนอกจากเขตอำเภอเมืองแล้วก็ยังมีฝนตกลงมาด้วยตั้งแต่เล็กน้อยไปจนถึงปานกลางตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาปรากฏว่าวัดปริมาณน้ำฝนได้ช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบ มิลลิเมตรครับ
ค่ะส่วนชาวสวนยางพาราในพื้นที่จังหวัดตรังตอนนี้ก็เดือดร้อนหนักเลยนะคะเพราะว่าฝนที่ตกหนักในพื้นที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยออกไปกรีดยางไม่ได้นานหลายสัปดาห์แล้วนะคะ
ครับ
ประกอบกับราคายางที่ตกต่ำลงอีกครั้งหนึ่งในรอบ สองถึงสาม เดือนล่าสุดนะคะราคายางแผ่นรมควันในวันนี้เหลือกิโลกรัมละ หกสิบ บาทค่ะส่วนราคาน้ำยางสดเหลือกิโลกรัมละ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ บาท พี่น้องชาวสวนยางพาราตอนนี้เดือดร้อนเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
อืมครับ ครับในช่วงนี้เราจะไปติดตามความคืบหน้านะครับวันนี้เป็นวันที่ทางกรมศิลปากรก็ได้เปิดให้สื่อมวลชนเข้าไปติดตามความคืบหน้าการจัดทำเชือกฉุดชักราชรถสำหรับงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับจากโรงงานต่อเรือเหล็กกองโรงงานของกรมอู่ทหารเรือนะครับเราจะไปติดตามจากคุณกนกนวลจรัสกุลหงส์ผู้สื่อข่าวของ นิวทีวีครับ
ค่ะคุณรัฐวุฒิคุณกิติมาคะสำหรับการทำเชือกฉุดชักราชรถที่ใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่กรมอู่ทหารเรือในวันนี้นะคะขณะนี้ค่ะมีความคืบหน้าไปกว่าร้อยละเก้าสิบแล้วค่ะ นายอนันต์ชูโชคอธิบดีกรมศิลปากรได้เยี่ยมชมการทำเชือกฉุดชักราชรถสำหรับงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยมีพลเรือโทธินกรตันหากาศนะคะผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพเรือให้การต้อนรับและก็นำชมด้วยค่ะ โดยเชือกฉุดชักราชรถนะคะเป็นการจัดทำขึ้นใหม่เพื่อใช้สำหรับราชรถจำนวนหกองค์และเกลินบันไดนาคโดยได้ใช้เชือกมะนิลาหรือว่าเชือกป่านมะนิลาค่ะซึ่งเป็นเชือกที่ทำจากเส้นใยธรรมชาติได้จากพืชที่เรียกว่าอาบาก้านะคะโดยลักษณะค่ะจะมีสีเหลืองอ่อนหรือว่าสีงาช้างมีความมันเงาเหนียวและแข็งแรงทนทานต่อการผุเปื่อยค่ะซึ่งกรมอู่ทหารเรือนะคะได้จัดทำเชือกฉุดชักราชรถโดยแบ่งออกเป็นสองชุดค่ะโดยมีชุดสำรองที่ใช้ในการซักซ้อมกำลังพลฉุดชักราชรถที่ได้ส่งมอบไปยังกรมสรรพวุธเพื่อใช้ในการฝึกซ้อมไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะและก็ชุดจริงนะคะสำหรับที่ใช้ในงานพระราชพิธีค่ะโดยได้มีการจัดทำขึ้นใหม่ทั้งหมดนะคะเพื่อใช้สำหรับงานราชรถจำนวนหกองค์และเกลินบันไดนาคซึ่งมีรายละเอียดคือในส่วนของพระมหาพิชัยราชรถค่ะจะได้ใช้เชือกหน้าชนิดสี่สิบสามห่วงจำนวนสี่สายยาวสายละ สี่สิบจุดยี่สิบห้า เมตรเชือกหลังชนิดยี่สิบสองห่วงจำนวนสองสายยาวสายละ ยี่สิบสองจุดสี่สิบ เมตรค่ะ และยังมีนะคะพระเวชยันตราชรถค่ะที่ใช้เชือกหน้าชนิดสี่สิบสามห่วงจำนวนสี่สายยาวสายละ สี่สิบจุดยี่สิบห้า เมตรเชือกหลังชนิดยี่สิบสองห่วงจำนวนสองสายยาวสายละ ยี่สิบสองจุดสี่สิบ เมตรในส่วนของราชรถน้อยนะคะได้ใช้เชือกหน้าชนิดสิบสี่ห่วงจำนวนสี่สายค่ะเชือกหลังชนิดเก้าห่วงจำนวนสองสายขณะที่ราชรถปืนนะคะได้ใช้เชือกหน้าชนิดสิบห้าห่วงค่ะยาวสายละ สิบสามจุดห้าสิบ เมตรนั่นเองค่ะและส่วนสุดท้ายนะคะคือเกรินบันไดหน้าค่ะได้ใช้เชือกหน้าชนิดห้าวงจำนวนสองสายยาวสายละ แปดจุดหกสิบ เมตรค่ะ ซึ่งการทำเชือกฉุดชักราชรถนะคะเป็นส่วนงานที่มีความสำคัญยิ่งในการสร้างความสมบูรณ์และความสง่างามให้กับริ้วขบวนในงานพระราชพิธีค่ะทั้งนี้นะคะการดำเนินการจะแล้วเสร็จและส่งมอบงานได้ตามกำหนดภายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ค่ะ
ขั้นตอนนี้เป็นการทำ ทำเชือกจริงสำหรับใช้ในพิธีจริงนะฮะ กำหนด แล้วเสร็จเนี่ยต้นเดือนสิงหาคมเราเสร็จหมดทุกอย่างตามหมายกำหนดการและความคืบหน้าทั้งหมดก็เป็นไปตามแผนงานที่ กำหนดไว้นะครับต้นเดือนสิงหาทุกอย่างจะพร้อมแต่กำหนดส่งมอบให้ทางกรมสรรพาวุธเนี่ย ประมาณสองสัปดาห์ก่อนก่อนพิธีนะเพื่อนำไปใช้ในการซ้อมใหญ่ ซ้อมใหญ่เชือกจริงจะนำไปใช้ในการซ้อมใหญ่แล้วก็ในพิธีจริงนะครับ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับเพราะฉะนั้นสองสัปดาห์ก่อนนั่นก็คือประมาณต้นเดือนตุลาเราจะส่งมอบให้ให้กับ กรมศิลปากร
โดยการจัดทำเชือกฉุดชักราชรถของกรมอู่ทหารเรือในครั้งนี้นะคะถือเป็นภารกิจแห่งความภาคภูมิใจที่ได้ถวายจัดทำเชือกฉุดชักราชรถและการติดตั้งนั่งร้านสำหรับการบูรณะราชรถราชยานในงานพิธีถวายพระเพลิงค่ะโดยทุกฝ่ายนะคะต่างมีความมุ่งมั่นตั้งใจแม้จะต้องเศร้าโศกเสียใจแต่ก็เป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของชีวิตที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานพระราชพิธีในครั้งนี้ค่ะ
รู้สึกภาคภูมิใจมากครับใน ที่ที่ได้มีโอกาส ทำเพื่อ พ่อหลวงเป็นครั้งสุดท้ายครับ ครับผม
ตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยไหมคะ
ครับ ก็ ทำสุดฝีมือเลยครับ
โดยเชือกฉุดชักราชรถทั้งหมดนี้นะคะจะถูกส่งต่อไปยังกรมสรรพาวุธทหารบกค่ะเพื่อใช้ในพิธีซ้อมจริงนะคะและใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชต่อไปด้วยค่ะคุณรัฐวุฒิคุณกิติมาคะ
ค่ะขอบคุณคุณกนกนวลนะคะมีความคืบหน้าเราก็จะรายงานให้ทราบนะคะวันนี้คุณรัฐวุฒิจตุพรและคณะค่ะจะขึ้นศาลทหารเพื่อจะไปสืบพยานคดีที่เขาไปเปิดศูนย์ปราบโกงจำได้ไหม
ครับขอบคุณครับ ครับ จตุพรและคณะผมไม่เกี่ยว
จตุพรและคณะ คุณคุณณัฐวุฒิคุณชื่อรัฐวุฒิไงแต่นี่ณัฐวุฒิเกี่ยวด้วยนะคะทั้งหมดสิบเก้าคนสิบเก้าแกนนำไปกันหมดเลยไม่ไปอยู่สองคนคุณรัฐวุฒิ
อ่า ครับ ครับ ใครครับ
คือนายยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกอีกคนนึงคือนิสิตสินธุไพรเขาไม่ได้หนีเขาไม่ได้หายเขาติดคุกอยู่เรือนจำค่ะ
อ่า อ๋อคดีหมิ่นเบื้องสูงของยศวริศนะครับแล้วก็นิสิตสินธุไพรก็กรณีการ
ค่ะ ล้มอาเซียนไงล้มประชุมอาเซียน
ขัดขวางการชุมการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน
ใช่ค่ะก็ส่วนที่เหลือสิบเจ็ดคนก็ไปโดยพร้อมเพรียงกันนั่นเองนะคะ
นะครับพักกันสักครู่
อ่ะเดี๋ยว ค่ะ
ช่วงหน้าไปที่ไหนดีฮะ
ไปที่ทำเนียบรัฐบาลดีกว่าค่ะพาคุณรัฐวุฒิไปชิมทุเรียนดีกว่า
ครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนายกรัฐมนตรีบอกว่าอย่าให้ผมตลกมาก
ใช่บอก
คำนึงถึงภาพลักษณ์นายกด้วยสักครู่มาติดตามครับ
ค่ะ